ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้มากันในหน้าสดนะคะ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นรูปที่หน้าปกคลิปวิดีโอเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ดิบจะมารีวิวรองพื้นนั่นเองค่ะ ซึ่งรองพื้นวันนี้นะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ ชื่อว่า Cosme Beauty Cover Matte Foundation นะคะ เป็นครีมรองพื้นผสมสารป้องกันแสงแดด ช่วยปกปิดจุดบกพร่องบนใบหน้า ฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยควบคุมความมันบนใบหน้า ให้ผิวเรียบเนียนสม่ำเสมอ เนื้อเนียนเกลี่ยง่าย ไม่เหนียวเหนอะหนะ กันน้ำไม่เป็นคราบระหว่างวัน และยังช่วยป้องกันแสงแดด ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้ากระได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ นี่จะเป็นกล่องด้านนอกของเขานะคะ เพื่อนๆ ด้านหน้าก็จะมีเขียนไว้นะคะ เป็นแบรนด์ต่างๆ ด้านหลังนะคะจะเป็นชื่อคำอธิบายวิธีใช้แล้วก็เป็น ingredient นะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษต่างๆนะคะ ก็จะบอกเป็นชื่อทางการค้าชื่อเครื่องสำอางต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นคำเตือนนะคะ อีกฝั่งหนึ่งจะมี คิว อาร์ code แล้วก็เบอร์โทรศัพท์บอกด้วยนะคะ ด้านบนหัวกล่องนะคะ จะมีบอก number ตรงนี้นะคะว่า number ศูนย์สามนะคะ ที่ดิบสั่งมาตัวนี้เขามีด้วยกัน สี่ เบอร์ สี่ เฉดสีนะคะ เพื่อนๆ ปริมาณของเขาอยู่ที่ ยี่สิบห้า กรัมนะคะ ต่อหนึ่งหลอด แกะออกมาจะเป็นหลอดแบบนี้นะคะ หลอด feel เหมือนแบบครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เป็นหลอดพลาสติกนะคะทำออกมาน่ารักดีก็ดูพกพาง่ายนะคะ ไม่ได้ไม่ได้แบบว่ามีน้ำหนักมากอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็หัวหลอดนะคะจะเป็นฝาเปิดแบบนี้เลย ก็คือเหมือนครีมกันแดดทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็มี number บอกอยู่ด้านหลังของหลอดด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นเบอร์ศูนย์สาม แต่ว่าเจ้าตัวตรงเบอร์ number ของหลอดเนี่ยเขาจะแปะเป็นสติกเกอร์นะคะ เพื่อนๆไม่ได้สกรีนลงไปเหมือนพวกชื่อแล้วก็คำอธิบายต่างๆเนาะ ก็กระเถิบกันเข้ามาใกล้ก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นผิวหน้าของดิบนะคะเพื่อนๆ จะมีรอยสิวนะคะที่กำลังแห้งนะคะ แล้วก็มีผื่นผดต่างๆนะคะ เป็นผดแดดอะไรอย่างเงี้ย สิวที่ยังออกไม่หมด แล้วก็รอยดำต่างๆ นี่ นี่ก็เป็นสิวนะคะ รอบๆเลย ก็เดี๋ยวเรามาลงที่ผิวกันเลยดีกว่าค่ะ เนื้อครีมของเขาค่อนข้างเหลวนะคะเพื่อนๆ ดูเลยว่าแบบมีความพอบีบลงมาปุ๊บสักพักหนึ่งมันจะไหลนะคะ ดูเบาๆอะค่ะ ดูเกลี่ยง่าย สามารถใช้นิ้วได้นะคะ แต่ว่าดิบสะดวกที่จะใช้พัฟ cushion นะคะ หรือว่าเป็นพวกฟองน้ำเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยถนัดกับการใช้นิ้วมือลงเท่าไหร่นะคะ ไม่ชอบให้มันเปื้อน ดิบก็จะตบๆลงไปเลยนะคะ กบรอยได้ในระดับหนึ่ง ไม่ได้ถึงกับแบบกริบ แต่ว่าที่ดิบลงให้ดูเยอะก็คือดิบอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าแบบมันสามารถบิวได้นะคะ เนื้อไม่แน่นไม่หนักขนาดนั้น เกลี่ยแล้วแบบ รู้สึกดีเนาะรู้สึกแบบรู้สึกดีเนาะน้องกับใครก่อน มันรู้สึกว่ามันมันง่ายค่ะ มันเพลิน จริงๆดิฟน่าจะใช้เบอร์ศูนย์สองได้นะ เป็นผิวสองสี เพราะแบบนี้มันอาจจะดูแบบหน้าดิฟเข้มไปอะไรอย่างงี้ปะมันจะดูเข้มกว่าผิวดิฟหน่อย แต่ว่าดิฟก็ไม่ได้ค่อยได้แบบซีเรียสเรื่องนี้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะใช้พวกแบบคอนซีลเลอร์ลงแป้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าแบบเราใช้ในแบบชีวิตประจำวันที่เราจะออกไปข้างนอกจริงๆ มันก็จะต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นดิฟไม่ค่อยซีเรียสเรื่องสีรองพื้นเข้มหรืออ่อนดิฟสามารถเอาไปผสมได้นะคะ นี่ก็จะเป็น finish ของผิวนะคะ ถ้าเป็นพวกรอยดำอ่ะกลบเอาอยู่ซ้ำได้เติมได้เพิ่มได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรอยแดงอย่างสิวอย่างเงี้ยดิบไม่ได้โบกลงไป คือสิวที่ขึ้นใหม่อะค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้กลบมิดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกรอยดำจุดด่างดำเนี่ยบิวเพิ่มได้แล้วก็กลบรอยดำได้นะคะ ยังไงเดี๋ยวดิบขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะ ก็คือจะแต่งเป็นลุคธรรมดาประจำวัน everyday look ของดิบนะคะ โดยที่ไม่ต้องลงแป้งนะคะ เพราะว่าส่วนตัวดิบเป็นคนผิวแห้งนะคะ ก็คือจะไม่ได้ลงแป้งเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็น finish look ที่ได้นะคะผิวค่อนข้างสวยเนาะสวยแบบเนี้ย ถ้าดูแบบเนี้ยก็คือหน้ามันไม่ได้แบบหมองไปนะทุกคน สีมันอาจจะเข้มกว่าผิวดิบไปหน่อยนึง ควรจะใช้เบอร์ ศูนย์สองอ่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเบาค่ะ เบาหน้าผิวดูผิวดูดี แล้วก็ไม่ดูไม่ดูแน่นไปแบบไม่ดูเยอะไป ส่วนตัวรู้สึกว่าชอบนะ เพราะว่าหลังๆมาก็ไม่ได้แบบต้องการการปกปิดมากขนาดนั้น นอกจากแบบไปงานจริงๆ ไปออกงานยาวๆอะไรเงี้ย ก็จะแบบแน่นหน่อยตึบหน่อยนะคะ แต่ถามว่ามันสามารถบิวเพิ่มได้ไหมจริงๆบิวเพิ่มได้นะคะ เอาให้แน่นได้เลย คือดิเป็นคนผิวแห้งมาก แต่ว่าผิวไม่ได้ดูว่ามันมันจะ matte แห้งไปเลย แล้วก็อันเนี้ยดิไม่ได้ลงไฮไลท์เลย เป็น finish ผิวจริงๆ ที่ดิใช้ แล้วก็เมื่อกี้เอ่อพวก blush on หรือว่า contour ก็เป็นเนื้อ matte หมดเลยนะคะ ไม่ได้เป็นเนื้อครีม คิดว่าผิวตัวเองจะเข้มกว่านี้ กลายเป็นว่าโอเค ผิวอยู่ผิวสองสี number ศูนย์สองนะคะ หรือไม่แน่ผิวสองสีก็อาจจะขาวกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันอาจจะดูให้ผิวดิบหมองไปหน่อยนึงเนาะ เพราะฉะนั้นอืมเป็นความผิดพลาดของตัวเองที่เลือกสีผิดเองนะคะ ในส่วนของเรื่องราคาเนี่ย ราคา Cosme Beauty Cover Matte Foundation ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ประมาณร้อยกว่าบาทอะค่ะ ราคาอยู่ร้อยกว่าบาทไม่ได้เกินนี้นะ เท่าที่ดิบดูมานะคะคร่าวๆนะ ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับสาวๆที่อยากแต่งหน้าแล้วก็มีการป้องกันแสงแดด แต่ว่าถามว่าควรที่จะใช้กันแดดด้วยไหม ก็ควรที่จะใช้ด้วยนะคะ ส่วนตัวดิบก็ตอนที่ลงสกินแคร์ดิบก็ลงกันแดดมาด้วย แล้วก็ค่อยมาลงพวกรองพื้นหรือว่าแต่งหน้าต่อนะคะ ยังไงดิบก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยอาจจะไม่ได้ทดสอบเรื่องเอ่อการกันน้ำกันเหงื่ออะไรติดทนให้นะคะ เพราะว่าดิบไม่ได้ออกไปทำกิจกรรมอะไรเนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะรีวิวคร่าวๆให้ได้ประมาณนี้ว่าได้ผิวประมาณนี้นะคะ แต่โดยส่วนตัวที่ใช้ไปเนี่ยผิวดูสวยจริงๆ ยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปนี้ดิบขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ